กลับมาเกาะติดสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ครับร่อแร่ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ก้าวไกลเล็งเลิกถอนรากเผด็จการ มุมมองก้าวไกลต่อคสช.เรียกได้เต็มปากว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมในทางประชาธิปไตย จึงไม่แปลกหากมีแนวทางชัดเจนจะผลักดันพรบยกเลิกประกาศและคำสั่งคสช.และคงไม่ใช่เรื่องเกินคาดถ้ายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี จะถูกมองผ่านเลนสีส้มว่าคือไส้ติ่งทางการเมืองที่ต้องตัดทิ้งโดยด่วนเมื่อโฟกัสหนึ่งในภารกิจสำคัญของพรรคก้าวไกล หากสามารถฟอร์มรัฐบาลในฝันสำเร็จ คือการผลักดัน 45 ร่างกฎหมายเปลี่ยนประเทศไทย หลายเรื่องถือเป็นสัญญาประชาคมที่ต้องดำเนินการให้เป็นจริง เก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ก้าวไกลหมายปอง จึงเป็นตำแหน่งที่จะเอื้อต่อการทำงานในสภาอย่างปฏิเสธไม่ได้ แม้จะต้องแข่งแย่งกับว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลกันขนาดไหนก็ตามประเด็นหนึ่งที่หลายฝ่ายจับตามองว่าจะกลายเป็นกับดักหรืออุปสรรคสำหรับก้าวไกลในอนาคต คือยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่ถือกำเนิดในยุคคณะรักษาความสงบแห่งชาติ นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีการออกแบบพรบการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติเมื่อช่วงกลางปี 2560 กำหนดระยะเวลาในโรดแมปตั้งแต่ปี 2561 ถึงปี 2580 มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติโดยตำแหน่ง ในช่วงนั้นนักการเมืองและกลุ่มที่เคลื่อนไหวฝ่ายตรงข้ามพลเอกประยุทธ์ต่างก็ไม่เห็นด้วย ออกมารุมยำไม่เว้นแต่ละวันชี้ให้เห็นจุดอ่อนและอะไรหลายอย่างที่ไม่สมเหตุสมผล โดยเมื่อกลางปี 2564 ในการประชุมร่วมรัฐสภาวันที่ 23 มิถุนายน 2564 เพื่อพิจารณายติแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา พรรคเพื่อไทยเห็นตรงกับพรรคภูมิใจไทย เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยอภิปรายเหตุผลไว้ว่า สมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยขณะนั้น กล่าวในการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมฉบับที่พ.ศ.ของพรรคเพื่อไทย 4 ร่าง โดยหนึ่งในนั้นคือยกเลิกมาตรา 65 เกี่ยวกับการทำยุทธศาสตร์ชาติ โดยให้แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 142 มาตรา 162 ให้ตัดคำว่ายุทธศาสตร์ออก รวมถึงยกเลิกมาตรา 279 โดยให้เหตุผลว่าการจัดทำยุทธศาสตร์ที่บังคับให้ทำไม่น้อยกว่า 20 ปีนั้นยาวนาน ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์โลก และอาจจะเป็นพันธะต่อการบริหารราชการแผ่นดิน ส่วนพรรคภูมิใจไทยสุประชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อ ระบุในเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติม 3 ร่าง หนึ่งในนั้นคือยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติตามมาตรา 65 ที่พรรคเห็นว่าไม่เหมาะสมต้องสามารถปรับเปลี่ยนได้ เพราะการกำหนดระยะเวลา 20 ปีเนิ่นนานไป ขณะที่ภาคประชาสังคมที่เห็นสอดคล้องกับกลุ่มไอลอก็เคยให้เหตุผลที่ต้องยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติไว้ 4 ข้อ เพราะ 1. เป็นกลไกสืบทอดอำนาจคสช.กรรมการยุทธศาสตร์ล้วนเกี่ยวข้องกับคสช.รัฐบาลต้องอยู่ภายใต้แนวทางที่วางไว้ 2. ล้มรัฐบาลจากการเลือกตั้ง เนื่องจากรัฐธรรมนูญกำหนดให้มีสวแต่งตั้งโดยคสช.ติดตามการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ ถ้าขัดเมื่อไรก็เสี่ยงถูกสอยโดยปปช.และศาลรัฐธรรมนูญ และมีโทษอีกต่างหาก 3. การกำหนดไว้ 20 ปีไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกที่รวดเร็ว และ 4. ประชาชนไม่มีส่วนร่วม เหล่านี้อาจถือได้ว่าเป็นแนวร่วมของก้าวไกล อย่างไรก็ตามมุมมองของก้าวไกลที่มีต่อคณะคสช.เรียกได้เต็มปากว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมในทางประชาธิปไตยจึงไม่แปลกหากมีแนวทางชัดเจนว่าจะผลักดันพรบยกเลิกประกาศคำสั่งคสช.และคงไม่ใช่เรื่องเกินคาด ถ้ายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี จะถูกมองผ่านเลนสีส้มว่าคือไส้ติ่งทางการเมืองที่ต้องตัดทิ้งโดยด่วน ไม่เช่นนั้นมันจะกลายเป็นหอกทิ่มแทงภายหลัง สู้จัดการให้สิ้นซากดูจะง่ายกว่า ส่วนจะแทนที่ด้วยยุทธศาสตร์ชาติฉบับปกส้มหรือไม่อย่างไร ทางก้าวไกลคงมีพิมพ์เขียวโรดแมปเอาไว้แล้วทางด้านการอัปเดตตั้งรัฐบาลคืบหน้าเกิน 50% มิถุนายน 66 ชัดเจน ก้าวไกล ดึงคนนอกนั่งมท.1 อัปเดตการจัดตั้งรัฐบาลคืบเกิน 50% คาดมิถุนายน 66 ชัดเจน ก้าวไกลจ่อดึงคนนอกนั่งมท.1 กลาโหมมีพิจารณ์ตัวเต็งหวังดันไอติมนั่งโฆษกรัฐบาล แต่เจ้าตัวอยากทำงานในสภาดันแก้รัฐธรรมนูญมากกว่าผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวการจัดตั้งรัฐบาล 8 พรรคการเมืองที่นำโดยพรรคก้าวไกล ภายหลังการลงนามบันทึกข้อตกลง MOU โดยในวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 ที่พรรคประชาชาติจะมีการหารือกันในประเด็นนโยบาย และมีการเจรจาวงลับเกี่ยวกับการแบ่งโควต้ารัฐมนตรี และเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรว่าเบื้องต้นตำแหน่งที่ก้าวไกลต้องการเพื่อเข้าไปบริหารนโยบายของพรรคโดยจะนำไปพูดคุยในวันที่ 30 พฤษภาคม เช่น กระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการคลัง กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงดิจิทัลและเศรษฐกิจเพื่อสังคมแรงงานเป็นต้น รายงานข่าวแจ้งว่ากรณีนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการก้าวไกล ออกมาเปิดเผยเรื่องการทาบทามคนนอกเข้ามาในตำแหน่งฝ่ายบริหารนั้น มีแนวโน้มว่าคนนอกจะมาอยู่ในโควต้ารัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเพื่อผลักดันนโยบายการกระจายอำนาจ รวมถึงเรื่องเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด โดยโมเดลกระจายอำนาจนี้ก้าวไกลมีแนวคิดที่จะเริ่มดำเนินการที่จังหวัดภูเก็ต ขณะที่โควต้ารัฐมนตรีกลาโหมของก้าวไกลจะเป็นพลเรือน เพื่อให้เป็นไปตามแนวทางหลักการที่พลเรือนอยู่เหนือกองทัพ ขณะนี้มีชื่อของนายพิจารณ์ชาวพัฒนาวงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล เป็นหนึ่งในรายชื่อที่จะถูกพิจารณานั่งรัฐมนตรีกลาโหมแต่รายละเอียดเรื่องจำนวนโควต้าและรายชื่อต่างๆในส่วนของก้าวไกลยังไม่สะเด็ดน้ำขึ้นอยู่กับการเจรจาพูดคุยกับพรรคร่วม 8 พรรคตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคมเป็นต้นไปและคาดว่าช่วงเดือนมิถุนายน 66 น่าจะเห็นเค้าลางคณะรัฐมนตรีมากขึ้นรายงานข่าวแจ้งอีกว่านอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวในส่วนตำแหน่งสำคัญของฝ่ายบริหารโดยช่วงที่ผ่านมาแกนนำก้าวไกลต้องการผลักดันนายพริศ วัชรสินธุหรือไอติมว่าที่สสบัญชีรายชื่อก้าวไกลผู้จัดการการสื่อสารและการรณรงค์นโยบายของพรรคแต่นายพริศต้องการทำหน้าที่สสสมัยแรกในสภามากกว่าเนื่องจากหากไปเป็นโฆษกรัฐบาลอาจต้องลาออกจากตำแหน่งสส อีกทั้งนายพริศต้องการขับเคลื่อนเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญตามที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นหนึ่งในฐานะผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มรัฐธรรมนูญก้าวหน้าผลักดันเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญรายงานข่าวแจ้งว่าส่วนความคืบหน้าเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนั้นขณะนี้เกิน 50% ไปแล้วเหลือแค่ลงรายละเอียดเรื่องการแบ่งโควต้ารัฐมนตรีแต่ประเด็นหลักเชื่อว่าอยู่ที่เสียงของสวจะโหวตให้หรือไม่คาดว่าประมาณกลางเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2566 น่าจะประเมินออกเพราะการเดินสายคุยกับสวมีการหารือกันทุกวันทั้งนี้มีเสียงสวอย่างน้อย 16-20 เสียงแต่บางคนต้องเก็บตัวก่อนไม่อยากออกสื่อตอนนี้จึงเร็วเกินไปที่จะสรุปตัวเลขว่ามีสสกี่เปอร์เซ็นต์ที่เห็นด้วยและสนับสนุนก้าวไกลทั้งหมดคือการเกาะติดสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bangkokbiznews.com ครับ